ถูกอีกแล้วเพื่อนๆสมาชิกรถพิเศษเทกระหน่ำเทกระจาดกันเลยกับ Mazda สาม Skyactiv สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบสี่ สวยๆ ใสๆ ใหม่น้อยๆ คันนี้ราคาเงินสดเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่บวกแวตนะเพื่อนๆ พูดคุยกับเฮียเขาได้โดยตรงครับ โอ้โหครับวันนี้ปรับราคาจาก สามแสน กลางๆ หายไปเยอะเลยนะฮะลดไปต่ำกว่าทุนอีกนะตอนนี้นะครับใครซื้อคุ้มค่าแน่นอนครับเอารถไปใช้ตอนปีใหม่คันนี้บอดี้สวยๆเลยนะครับผมโอ้โหจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะเครดิตดีฟรีดาวกันไปเลยครับสวยๆครับรถคันนี้จอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆเฮียเขาคัดมาอีกแล้วคัดมาอีกแล้วครับราคาเดิม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไป สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Skyactiv คุ้มค่าแน่นอนประหยัดน้ำมันสุดๆคันนี้เอาไปขับขี่กันเลยสวยลงตัวทุกมิติน่าใช้สุดๆโอ้โหครับไม่รู้ว่าเดิมทีเนี่ยตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยราคาแตะล้านเลยนะครับเป็นรถที่ต้องบอกว่าได้รับรางวัลมามากต่อมากเลยนะครับทั้งเรื่องของการดีไซน์แบบโคโดดีไซน์วันนี้เหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไปเลยครับเอาไปขับขี่สวยๆหล่อๆช่วงปีใหม่นี้เลยนะครับใครสนใจคันนี้โทรมาครับผมจองขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาทนัดหมายรับรถได้เลยจัดไฟแนนซ์ก็จองพันบาทเท่านั้นเองครับสวยๆลงตัวทุกมิติจังหวัดไหนก็จัดได้จัดส่งรถทั่วประเทศมีบริการสไลด์รถไปให้อีกด้วยนะครับสนใจโทรมาครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับด่วนๆ
Lazy, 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 lazy. It's my life.